สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู ฟาร์มสวย ฟาร์มมาตรฐาน อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ สวยๆอย่างนี้ หมดไปเท่าไหร่นะครับแล้วคอกของ พี่น้อง เอฟ ซี ทำไปหมดหมดไปเท่าไหร่ อ่าวันนี้ แชร์มาครับแชร์มา คอมเมนต์มาได้นะครับทำไปเท่าไหร่ แต่ฟาร์มนี้เนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะครับ ความสูง ความกว้าง นะครับทางเดินระหว่าง ระหว่าง ช่องแล้วก็มี รถเนี่ย เข้าไปได้เลย นะครับแล้วก็ ฟาร์มนี้ก็เป็นเครือข่ายอีกเครือข่ายหนึ่ง เป็นสมาชิกอีก อีกคอกหนึ่งนะของ ทาจิมะฟาร์ม นะครับของ กลุ่ม ที่เลี้ยงวัวแล้วก็ส่งให้ ฟาร์มใหญ่ก็คือสุรสิงห์ฟาร์ม นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปทำความรู้จัก นะครับกับเจ้าของฟาร์ม นะฮะ ซึ่งฟาร์มนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกับ ฟาร์มเมื่อวาน นะครับผมก็เลยขอ อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่เป็นเครือข่ายของสุรสิงห์ฟาร์ม นะครับ ให้พี่น้องได้ ดูกันว่า อีกอีกเครือข่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง นะครับเขา ประสบผลสำเร็จหรือยังเขาทำมากี่ปีแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของฟาร์มกันสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึง
ครับผม ชื่อนุเอกราชครับ
ครับ
ก็ อยู่ นิคมพัฒนานะครับมะขามคู่
ครับ
ก็ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับ
ครับ
ที่มา
เบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สี่สองเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
ครับ ครับผม เลี้ยงมากี่ปีแล้วฮะฟาร์มนี้
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี ปีหกศูนย์นะครับ
ครับ
ตอนนี้หกสี่ก็ประมาณสี่ปีแล้วครับ
ครับ ในฟาร์มเรามีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ตอนนี้ประมาณหกสิบ หกสิบแม่ครับ
ครับผมประมาณหกสิบตัว
ครับ
ไม่น้อยเลยนะฮะ หกสิบตัวนี่ไม่น้อยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
หกสิบตัวเนี่ยพันธุ์อะไรบ้างฮะ
หลักๆจะเป็น ชาโลเล่นะครับ ลูกผสมชาโลเล่
ครับ
ครับ แล้วมีบรามัน
ครับ
หลักๆจะเป็นสองพันเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี แม่พื้นฐานเป็นชาโลเล่
ครับ
จากบาร์มัน
ครับ
อย่างชาโลเล่ก็จะใส่ วากิวเข้าไป
ครับ
ผสมข้อผสมน้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์
ครับ
ผสมเชื้อวากิว
ครับ เป็นสายกลมนะ
พันธุ์แท้นะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็บาร์มันเอ่อบาร์มันก็จะใส่ชาโลเล่เข้าไป
ครับผม
นะฮะ
โอเค อ่า ที่ผมสะดุดเลยคือ ตัวโรงเรือนนะฮะ ตัว ตัวฟาร์ม ตัวคอกเนี่ยฮะ อ่า หลายพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ถามจริงๆพี่ ทำไปเท่าไหร่ เนี่ยฮะ
ก็ ประมาณ ประมาณหนึ่งล้านนะครับ รวมทั้งหมด รวมทั้งค่าโครงสร้าง รวมค่า ค่าแรง ค่าเทปูนต่าง
ครับ ฟังไม่ผิดนะครับพี่น้องครับ ประมาณหนึ่งล้านบาท
ๆ ครับ
นะครับ เอ่อ มันแพงตรงไหนพี่บอกพี่น้องหน่อย
ก็จะมีเรื่องของ เรื่องของค่าอุปกรณ์ครับ ค่าเหล็ก
ครับ
ค่าแผ่นหลังคา
ครับ
ค่าปูน ค่าแรง
ครับ
ครับ
อ่า เหล็กเราใช้เป็นเหล็กอะไรฮะเนี่ย
เป็นเหล็กโอไนท์ครับ
ครับผม กันสนิม
กันสนิมได้
ครับ
เบื้องต้น
ครับผม
<laughs> อาจจะ ใช้เวลานานหน่อยกว่ามันจะจะผุนะครับ
ครับ เอ่อ แล้วอย่าง หลังคาล่ะฮะ
ราคาเลือกใช้เป็นเมทัลชีทฮะ
ครับ หลังคาเมทัลชีท
ก็ ใช่ครับง่าย
เหล็กกันสนิม
<laughs>
พื้นที่ กี่ กี่ตารางเมตรทั้งหมดเนี่ยฮะ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ที่เรายืนอยู่นี้ด้วยฮะ
ประมาณ เจ็ดร้อยตารางเมตร
เจ็ดร้อยตารางเมตร
ครับเจ็ดร้อยกว่าตารางเมตร
นะครับ ครับ ครับ เจ็ดร้อยตารางเมตร แล้วแบ่งได้กี่ข้อครับเนี่ย
ก็จริงๆแล้วประมาณฝั่งละเก้าข้อครับ
ฝั่งละเก้าคอกนะครับ
เก้าข้อ
อ่า คอกละกี่เมตรฮะ
สี่เมตร
สี่เมตร
สี่ลึกไปแปด
อ่า สี่คูณแปดเมตรนะครับ
สี่คูณแปด
พี่น้องครับ ใส่วัวได้ประมาณกี่ตัวพี่
ก็ คอกหนึ่งก็จะใส่หลวมๆอยู่ประมาณ ประมาณสี่ห้าตัวนะครับ
ครับผม อันนี้คือหลวมๆประมาณ สี่ห้า ตัว
ครับ
นะฮะ แล้วก็จะมีช่อง อ่า กั้นช่องแบบนี้นะครับ ให้วัวยื่น หัวยื่นส่วนคอออกมากินอาหาร
ครับ
อ่า ส่วนของอาหารล่ะฮะ
อาหารหลักๆตอนนี้ใช้เป็น เปลือกมันล้าง
ครับ
นะครับเปลือกมันล้างกับกากมันผสมกัน
นี่ฮะ
นะครับแล้วก็โรยทับหน้าด้วยอาหารข้น
อ่า
ครับโรยทับหน้าด้วยอาหารข้น
ครับ ปริมาณการให้ต่อวันให้ยังไงบ้างอะ อย่าง อย่างสมมติคอกสี่ตัวเนี่ย
ครับ
ให้ประมาณเท่าไหร่ เรา เราได้ตวงไหม
ก็จะดูปริมาณการกินนะฮะ
ครับ
ปริมาณการกิน ก็เกิดจากการให้ แล้วถ้าเกิดว่า ถึงเช้าเนี่ยสมมติให้เย็นแล้วเช้ามามันมันหมดรางเนี่ย
ครับ
คือเลี่ยมเลยเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่ม
ครับ ครับ
ดูเป็นคอกๆไปฮะ
อื
แล้วใส่เช้า
ม
แล้วก็ไปถึงเย็นเนี่ย
ครับ
ถึงบ่ายถึงเย็นเนี่ยมันถ้ามันเหลือเยอะเราก็อาจจะลด แต่เดี๋ยวน้องเขาจะเขาจะดูครับ
อืม ครับ ถ้าหมดก็เติม
ถ้ามันหมดเร็วเงี้ยเราอาจจะเติม
เติมเพิ่มให้
อ่าก็ปรับปรับไปเรื่อยๆฮะเติมให้
อ๋ออย่าง อย่างสมมติวันนี้หมดเร็วพรุ่งนี้ก็เพิ่มให้อีกหน่อยนึง
ใช่ครับ
อ่า ครับ เอ่อเราใช้หญ้าด้วยไหมพี่ตรงนี้
ใช้หญ้าด้วยครับ
ครับเห็นบอกว่า หญ้าไม่พอ
หญ้าไม่พอครับ
อ่าปลูกกี่ไร่ครับ
ยี่สิบไร่ครับยี่สิบไร่
อ่ะ พี่น้องเอ้ยยี่สิบไร่กับวัวหกสิบตัวไม่พอนะ
ไม่พอ
คือคำว่าไม่พอเนี่ยคือว่า ตัด สมมติตัดหน้าเนี้ยอ่ะตัดไปวันเนี้ยไปไล่ไปเรื่อยครับตัดทุกวันทุกวันไปจนสุดแปลงสุดท้ายที่ตัดแล้วพอจะกลับมาวนที่ที่หน้าแรกเนี่ย
ตัดวน ครับ
หญ้ายังโตไม่ทัน
ครับ
อ่านี่คือ
ด้วยด้วย ด้วยเราเราไม่ได้มีระบบน้ำที่แปลงหญ้านะ
อ่า
เรื่องของความสมบูรณ์ของหญ้า
ครับ
อาจจะไม่ดี
ครับ
นะครับเรื่องของฤดูแล้ง
ครับ
หญ้าก็จะไม่ดี
อ่านี่คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้ทำระบบน้ำไปที่แปลงหญ้านะเราเราอาศัยน้ำจากธรรมชาติ
ฮะ ฮะ ครับ ธรรมชาติ
ครับบางทีก็ตกบ้างไม่ตกบ้างก็แล้วแต่เทวดา
ครับ เทวดา
<laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่าทำให้ไม่พอแล้วก็ต้องต้องมาพึ่ง
ใช่ครับก็อยู่ที่เรา
ครับมาพึ่งตัวตัวนี้เสริมเห็นบอกว่าใช้มาใช้สูตรนี้มาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณตั้งตั้ง
ประมาณสี่ปีตั้งแต่เริ่มเลี้ยงก็ใช้ประมาณนี้
อ่าตั้งแต่เริ่มเลี้ยงนะครับสี่ปี
ครับ
อืมแล้ววัวเราเป็นไงบ้างพี่กินแล้ว
ก็ ก็ปกตินะครับปกติก็คือให้ลูกอย่างแม่พันธุ์เนี่ยก็ให้ลูก
ครับ
ให้ลูกได้ ไม่ไม่ได้ห่างมาก
ครับ
ปี ปีถึงปีครึ่งอาจจะได้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
อื
ก็จะไม่
ม
ก็ปกติฮะอยู่ที่
สมบูรณ์ดีไหมแต่ละตัวออกมา
เป็น อ่าสมบูรณ์ฮะลูกๆก็
ครับ
ไม่ได้มีอาการแท้งลูก
ครับ
ไม่ได้มีอาการ โรคที่เกิดจาก ลูกที่ไม่แข็งแรง
ครับ
ในในระยะตั้งครรภ์เงี้ยฮะ
อืมถือว่าถือว่าใช้ได้นะพี่น้องนะสูตรนี้
ก็ปกติ ใช้ได้
อ่าผมทราบราคามา คร่าวๆก็คือไม่แพงนะฮะอ่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมผมได้ถาม อ่าอีกอีกท่านหนึ่งไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่ราคาก็อยู่ประมาณกิโลละไม่ถึงหนึ่งบาทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยฟาร์มเราเนี่ยฮะ เลี้ยงแล้วขายที่ไหน
ตอนนี้หลักๆจะขายที่สุรสิงห์ฟาร์มบ้านค่ายครับ
ครับเนี่ยฮะที่ผมบอกว่าเป็นอีกเครือข่ายหนึ่งเป็นลูกข่ายอีกลูกข่ายหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งประธานกลุ่มเนี่ยผมสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อวานวันนี้ผมเลยมามาถามลูกลูกข่ายอีกอีกท่านหนึ่งที่ฟาร์มอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ ครับ
อ่าแล้วแล้วเป็นไงบ้างฮะขายให้ ขายให้ที่อื่นบ้างไหม
ไม่ครับไม่
คือขายสุรสิงห์อย่างเดียวคืออ่าทำสัญญากันหรือว่ายังไงฮะ
ทำ เอ็ม โอ ยู กันครับ
อ่าคือทำ เอ็ม โอ ยู นะครับคือเขาห้ามขายข้างนอกเลยใช่ไหม
ครับ ก็ไม่เชิงฮะไม่เชิงก็มันก็
ไม่เชิง
เราก็อาจจะต้องรับผิดชอบในส่วนของของของการที่เราทำสัญญาไว้
ครับ
นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อขายคนอื่นอาจจะไม่ได้ขายที่อาจารย์ก็อาจจะเป็นขายในฟาร์มเครือข่ายด้วยกันอย่างเงี้ย
อ๋อ อย่างนั้นได้ใช่ไหม
ครับอย่างนั้นก็ได้
อืม คือแบ่งแบ่งกันไปเลี้ยง
แบ่งกันไปอ่าใช่ครับคือขายในกลุ่มได้ประมาณประมาณยี่สิบฟาร์มในในในเครือข่ายฮะ
ช่วยกันไปเลี้ยงเนาะ อืม ครับ ครับ
ขายกันเองก็ได้ฮะ
ครับ
หลักๆก็จะขายอาจารย์วิบูลย์
อ่า ครับเผื่อพี่น้อง
ซื้อ ตลอด
สนใจนะครับ ผมก็มาลงลึกให้อีกคลิปหนึ่งว่า
ครับ
อ่า มันก็ขายให้กับ อ่า คอกอื่นด้วยก็ได้นะ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือนอกกลุ่มก็ได้นะครับ
ครับ
แบ่งๆกันไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับก็เราก็มีหน้าที่ทำวัวต้นน้ำให้มีคุณภาพนะ
ครับ
ส่งต่อให้คนที่อย่างอาจารย์เขาไปเลี้ยงต่อได้ได้ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะเราแก้ปัญหาจากจากฟาร์มลูกข่าย
ครับผม ครับผม อ่า อย่างสองตัวสวยๆเนี่ย
ครับ
พันธุ์อะไรฮะเนี่ย
นี่เป็นชาโลเล่ครับลูกผสมชาโลเล่
อืม ครับ ตัวนี้ให้ลูกเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้ให้ลูกดีฮะ
อืม
สองตัวนี้ให้ลูกสวย
ครับ
ลูกเป็นวากิวทั้งคู่
ครับเนี่ยฮะ
ได้หลานไปแล้ว
นี่จมูกชมพูนี่ไม่ต้องบอกเลยฮะ ชาโลเล่แน่นอน
หัวโล้นโดยธรรมชาตินี่ครับ
อ่า ครับผมโล้นธรรมชาติด้วย ไม่
เวลาเข้าไปจัดการก็ก็ปลอดภัยหน่อยๆให้ปลอดภัยอ่ะไม่
อืม ครับผม ครับผม
อ่ะ
อันนี้ก็คือ
ด้วยความที่เป็นหัวโล้นแต่ถ้ามีเขาเองก็ต้องระวังหน่อย
ฮะ ครับ นี่คือแบบวัวที่ฟาร์มนี้นะครับ ผมกลับมาที่คอกนิดนึงพี่
ครับ
ผมสะดุดไอ้ตรงราคาล้านนี่แหละ ฮะ รวมค่าแรงด้วยเนาะ
รวมทุกอย่างครับประมาณ
อ่ารวมทุกอย่างแล้วประมาณล้านหนึ่งนะพี่น้อง พี่น้องฟังแล้วอาจจะโอ้โห มีเงินทำคอกขนาดเนี้ยคงไม่ใช่ธรรมดา ผมก็ ผมก็ว่าไม่ธรรมดานะฮะ ก็ต้องเป็นคนที่มีตังค์นิดนึงนะถึงกล้าลงทุนกับคอกราคาล้านอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวเอามุมนี้ก็ได้ครับ จะได้ไม่ย้อนแสง อ่ะ ตรงเนี้ยฮะเราเวลาเราเข้าไปทำความสะอาดคอกเนี่ย
ครับ
เวลาเราจะเก็บขี้เก็บอะไรเขาเนี่ย เราทำยังไงฮะ
ครับ ก็จะสวิงประตูนะครับไปปิดที่เสากลางนะครับสวิงจากเสาริมจะให้ทำให้ดู
ครับ อ่า อ่า ได้ได้พี่จะสาธิตให้ดูหน่อย
อ่ะ
อ่า เดี๋ยวพี่ก็ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเคยถ่ายอีกคอกหนึ่งคอกนั้นเขาแบบเลื่อน
ก็จะมี
แบบล้อเหล็กเลื่อน อันนี้ใช้เป็นสลัก
ก็จะมีกลอนอ่าเป็นสลักกลอนฮะ
อ่านี่ครับ ครับผม
ก็ดึงขึ้นมา
ครับ ดึงขึ้นมาเสร็จ
แล้วก็วางไว้
อ่า วางไว้
ครับ
ครับผม วางไว้ แล้วก็เปิด
เปิดไปฮะ
เปิดไป โน่นนะครับ ปิดแล้ว อ่า ปิดปุ๊บนะฮะ ตรงนั้นก็ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่โล่งนะครับ เนี่ยฮะ เราก็จะไล่ปิดไปทุกอัน ทุกอัน ทุกคอก ทุกคอกที่แบ่งไว้เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ใช้
ใช้รถเข้า
คันนู้นนะครับคันนู้น ได้ทั้ง เสิร์ฟอาหารได้ทั้งตักขี้นะครับเนี่ยคือเนี่ย อ่านี่ เนี่ยครับก็จะกลายเป็นช่องแบบนี้
ก็จะไล่วัวไปทางด้านนู้น
นะครับ ก็จะยาวไปนู่นเลยฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็ ปิด อ่าเสร็จแล้วก็ปิด ด้านนู้นก็เหมือนกันนะพี่น้องนะด้านนู้นก็จะสวิงกลับมาปิด ให้วัวมายืนฝั่งนี้แล้วก็ใช้รถไถดันขี้ออกไปเหมือนกันอ่า เนี่ยครับ นี่สาธิตการสาธิตนี่ นั่นแหละครับเสร็จเรียบร้อยนะวัวก็จะไปยืนอยู่มุมนั้น
ครับ
มุมนี้เราก็มาทำความสะอาดเก็บขี้ทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะปล่อยกลับมาทางนี้
ใช่
อ่าแล้วก็ดัน ดันฝั่งโน้น ครับพี่น้องนะเข้าใจนะใครใครที่อยากจะทำนะครับง่ายๆอ่า อีกอีกอีกอ่าวิธีหนึ่งอีกวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับ อ่าการทำคอกให้ ให้สามารถเก็บที่เก็บอะไรเขาได้สะดวกสบายอันนี้ได้ไอเดียมาจากไหนฮะ
ก็ดูจากคลิปเมืองนอกนะฮะแล้วก็ดูจากฟาร์มเมืองไทยก็มีมาทำ
อ๋อ อ่าดูจาก YouTube เนาะ
ครับ
ครับผมทีนี้พี่น้องเกษตรกรก็ต้อง มาดูจาก YouTube เอ่อพูดจาภาษาวัวเนี่ยแหละครับถ้าอยากอยากจะทำแบบนี้ก็เนี่ยฮะ ปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้นะครับ
ศึกษาได้
บางคนบอกว่า ล้านหนึ่งแพงไปเราก็ ลดย่อขนาดส่วนอื่นลงไปนะครับแต่อันนี้เขาทำแบบ มาตรฐานมากเลยนะฮะเนี่ยฮะ สวยมากนะครับฟาร์มนี้อ่า เนี่ยครับให้ดูรอบๆเลยนี่ครับส่วนที่เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับเสาเหล็กกลมประมาณกี่นิ้วครับเนี่ย
สี่นิ้วครับ
ประมาณสี่นิ้วนะครับช่องหนึ่งก็จะใส่สามเสามีเสากลางด้วยนะครับ
ช่องกลาง ช่องกลางนี่ก็จะปล่อยเสาเต็มเส้นนะหกเมตร
ครับผม
แล้วก็ slope ด้านข้างนิดนึง
อ่าแล้วจะไปตัดออกตรงโน้น
ครับ
ส่วนที่ให้วัวกินหญ้าก็จะมีปูกระเบื้องด้วย
ครับ
นะครับเพื่อให้เขาได้กินง่ายใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ ในการลิ้นวัวเนี่ยเขาจะ
เขาจะสาก
เขาเลียทุกวันกินทุกวันมันก็จะจะถึงหินเร็ว
อืม ครับอ๋อครับ
ก็เพื่อจะ ใช้งานได้นานๆไม่ต้องแก้ไขแล้วก็ใช้ปูกระเบื้อง
ครับผม
เหมือนลงทุนทีเดียวให้มันจบไปเลย
อ่า เอาละครับ อ่าใครสนใจอยากจะได้ฟาร์มได้คอกมาตรฐานแบบนี้
ครับ
ติดต่อที่พี่นุได้เลยโทรมาที่เบอร์ไหนครับ
ครับ ศูนย์แปดหนึ่งสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
ครับ ครับผมอีกทีหนึ่งฮะ
ยินดีให้คำปรึกษาศูนย์แปดหนึ่งสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับผม
ครับ
เอาละครับไม่รบกวนเวลาพี่เห็นบอกว่าทำงานประจำด้วยนะครับต้องไปทำงานด้วยให้พี่เวลาพี่เขาไป เตรียมเนื้อเตรียมตัวเข้างานสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ผม พามาชม โรงเรือนสวยๆอีกที่หนึ่งนะครับที่นี่เลี้ยงวัวประมาณหกสิบ หกสิบตัวนะครับ คิดว่าคาดว่านะฮะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแก่ พี่น้องชาววัวอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมก็เน้นเรื่องคอกซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อให้เอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับสำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพูดจาภาษาวัวด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ